ความอีรุงตุงนางนะคะการขยำตัวละครให้เข้ามาเผชิญหน้ากันเนี่ยค่ะและแสดงความบ้าบิ่นที่มีอยู่ในตัวของแต่ละคนมันกลายเป็น Karma อุบัติกรรม
사람 하나 죽여줘. 내 아버지.
내가 기억 안 나?
사람을 쳤는데 그 사람이 죽었다고. 그런데 제 거는
칼을 쓰고 그런 짓을 한다는 게
3천만 더 주세요. 사고로 보여야 돼. 그건 살인 아닌가?
살면서 죽이고 싶을 만큼.
ซีรีส์ดราม่าระทึกขวัญค่ะที่จะมาถ่ายทอดด้านเลวๆของมนุษย์กลุ่มหนึ่งโดยการหยิบความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมความบังเอิญค่ะที่แม่งไม่มีจริงอยู่บนโลกใบนี้เพราะทุกสิ่งล้วนมาจากผลของการกระทำไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันโดยผ่านเรื่องราวของ6ชีวิตค่ะที่ต้องมาพัวพันเชื่อมโยงจนกลายเป็นเรื่องราวที่โคตรยุ่งเหยิงตัวซีรีส์นะคะก็มีจำนวนทั้งหมด6ตอนจบค่ะดูได้ที่ Netflix เป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญอาชญากรรมที่ดำเนินเรื่องรวดเร็วค่ะติดหนึบจนไม่ได้พักค่ะแกนหลักๆของเรื่องนะคะก็พูดถึงกฎแห่งกรรมค่ะความเดือดดาลของบรรดาตัวละครสีดำพร้อมกับสถานการณ์ที่ขยันสร้างความกดดันขึ้นเรื่อยๆ อุบัติกรรมค่ะคีย์สำคัญมันคือพล็อตเรื่องค่ะใน3ตอนแรกเราเหมือนมันเป็น3เรื่องสั้นมี3ตัวละครหลักดำเนินเรื่องอย่างชัดเจนค่ะแต่ตอน3นะคะช่วงกลางเนี่ยจะเริ่มเผยให้เห็นจุดเชื่อมโยงบางๆค่ะเสมือนจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่ทำให้คนดูเริ่มประติดประต่อเรื่องราวได้ง่ายขึ้น ส่วน3ตอนสุดท้ายนะคะก็เป็นการเล่าเรื่องที่เริ่มซับซ้อนค่ะโดยการคลี่คลายให้เห็น flashback และเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะที่ถูก present ออกมาได้ smooth และยกระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะแถมมีจุดเฉลยบางอย่างนะคะที่ทำให้เราแอบตกใจค่ะปมยิบย่อยที่ถูกจัดวางให้รู้สึกหายใจได้ไม่ทั่วท้องหรือแม้แต่จังหวะนรกของผลกรรมค่ะในแต่ละตัวละครซึ่ง2ตอนสุดท้ายมันค่อยๆบีบคั้นอารมณ์เอามากๆฉากโหดเลือดสาดที่ทำให้เรารู้สึกอ้าปากค้างและสะใจที่ได้เห็น Karma ค่ะก็เป็นซีรีส์ที่สมบูรณ์ไม่ได้เลยนะคะหากขาดทีมนักแสดงคุณภาพค่ะพัคแฮซูค่ะเล่นได้ร้ายจนรู้สึกเกลียดจริงๆค่ะพี่แกเนี่ยแสดงได้ถึงมากๆทั้งอารมณ์ของตัวละครนะคะที่มันค่อนข้างมีหลากหลายอารมณ์และมันไปสุดทุกซีนค่ะโดยเฉพาะฉากสุดท้าย ชินมินอาค่ะ แม้บทเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ แต่ลีลาการแสดงไม่ธรรมดาเลยค่ะ โดยเฉพาะสายตาที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น คนนี้ love สุดๆเลยค่ะ อีฮีจุนค่ะ เป็นตัวละครที่เราว่า dark ที่สุดในเรื่องเลยนะคะ ก็แสดงออกมาได้เลวสะใจค่ะ แวบแรกเปิดมาคือรู้เลยว่าอีเนี่ยตัวร้ายแน่นอนค่ะ ทั้งแววตาท่าทางสมกับบทบาทจริงๆค่ะ อีกวางซูค่ะ คุณหมอดวงซวยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โดดเด่นค่ะ ทั้งการวาง character และความลนลานกระเสือกกระสนของตัวละครที่ต้องการเอาตัวรอดค่ะ กับสถานการณ์ที่โคตรกดดันแสดงออกมาได้ดีเลยค่ะ ความอีรุงตุงนางนะคะการขยำตัวละครให้เข้ามาเผชิญหน้ากันเนี่ยค่ะ และแสดงความบ้าบิ่นที่มีอยู่ในตัวของแต่ละคน มันกลายเป็นความบันเทิงที่รู้สึกสะใจสำหรับคนดูมากๆ 2 ตอนสุดท้ายค่ะ กลับเป็นบทสรุปของตัวละครแต่ละคนที่ได้รับ มันไปสุดอะค่ะ จนอยากจะหัวเราะสมน้ำหน้า รวมๆแล้วค่ะ Karma เนี่ยค่ะก็เป็นซีรีส์สาย dark ที่ตราตรึงให้เราสามารถนั่งดูจบ 6 ตอนรวดค่ะ ชาญฉลาดมากในการเปิดเรื่องราวด้วยเหตุการณ์ไฟไหม้ แล้วทิ้งไปดื้อๆเลยค่ะ เล่าอะไรไม่รู้อีก 3 ตอน ซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกสงสัยอยากรู้อะค่ะว่ามันจะไปเชื่อมกันได้ยังไง สุดท้ายค่ะ มันเฉลยออกมาได้กลมกล่อม หยิบโยงทุกอย่างได้ลงล็อก นักแสดงค่ะ เล่นดีทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะพักแฮซูค่ะ กับ character ทางถนัดตลบหลังจนได้เห็นดีค่ะ สำหรับ Karma อุบัติกรรมนะคะ ก็ขอให้คะแนนไว้ที่ 8 เต็ม 10 ค่ะสำหรับใครอยากดูซีรีส์ที่แบบจี๊ดจ๊าดโดนใจนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะแนะนำให้ดูค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเราฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ